สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบสี่ มกรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไร และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับชาวราศีธนูกันบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่สามสำรับในการพยากรณ์นะคะ เพื่อให้ไพ่ได้บอกออกมาว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูและลัคนาธนู และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกจะเตือนอะไรกับชาวราศีธนูสำรับแรกนะคะ คือสำรับศาสตร์ไพ่ออราเคิล สำรับที่สองคือศาสตร์ไพ่ยิปซี และสำรับสุดท้ายคือศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะเรามาดูใบและสำรับแรกนะคะ ศาสตร์ไพ่ออราเคิล ไพ่ใบแรกได้ติดปีกบิน ไพ่ใบที่สองได้ฟังหูไว้หู ไพ่ใบที่สามเขาบอกว่าประคับประคอง อ่า ถือว่าดีอยู่นะสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูเขาบอกว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูใครที่ทำอะไรก็ตาม เป็นช่วงจังหวะที่ดีของชาวราศีธนูอาจจะเป็นการที่เรียกว่าดีแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว เห็นไหมคำการว่าติดปีกบินเนี่ยใครที่ทำอาชีพอิสระก็จะดี หรือใครที่ทำอะไรที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับองค์กรต่างๆ อาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าได้รับอิสรภาพมากยิ่งขึ้น หรืออาจที่จะฉายเดี่ยวบินเดี่ยวแล้วฉันไม่เข้าไม่ขึ้นตรงกับองค์กรใดๆละ ฉันจะมีอิสระมากยิ่งขึ้น การที่ทำอะไรแบบมีอิสระคุณจะก้าวหน้าก้าวไกลแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวคำว่าฟังหูไว้หูในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูอย่าเชื่อคำพูดของคนอื่นมากจนเกินไป ให้ไต่ตองกลั่นกรองให้ดีก่อน สิ่งที่เขาพูดก็ไม่ใช่ว่าจะไม่รับฟังเลยทีเดียว รับฟังไว้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ในในองค์กรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเจ้านายหัวหน้างาน หรือแม้กระทั่งลูกค้า หรือแม้กระทั่งเอ่อใดๆก็ตามที่คนมาให้ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาต่างๆ เขาบอกว่าให้ฟังหูไว้หู กลั่นกรองให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องประคับประคองด้วยตัวเราเอง อย่าทำอะไรด้วยความเสมอภาคนะคะ คุณอาจที่จะทำอะไรได้มากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกัน ถ้าคุณรู้จักไตร่ตรองให้ดี ฟังหูไว้หูไม่ใช่ว่าใครพูดอะไรมาเชื่อหมดทุกอย่าง แต่บางครั้งบางทีไอ้สิ่งที่เราไม่เชื่อเขาอาจจะมีความปรารถนาที่ดีให้กับคุณแต่คุณกลับไม่เชื่อ คุณอาจจะไปเชื่อในคนที่ ประจบเก่ง เข้าถึงได้ง่าย เอ่อ หรือว่าพยายามที่จะเข้าถึงเราได้อย่างง่าย แต่คนที่ไม่ประจบเขาทำตัวสบายๆง่ายๆ เพราะเขาถือว่าเขาไม่จำเป็นต้องประจบ เขาไม่ เอ่อ แต่เขามีความจริงใจให้แต่เรากลับไม่เชื่อเขา ตรงนี้ก็ต้องฟังไว้บ้าง ฟังแล้วก็เก็บไปคิดว่า เอ้ย ที่เขาพูดมันจริงไหม ไม่ใช่ว่าฟังแล้วมีอคติอยู่ในใจว่าไม่ มีคนพูดว่าเยคนเนี้ยชอบยุแย่ให้คนเกลียดกัน เยคนเนี้ยเป็นอย่างคนอย่างนั้นอย่างเงี้ย คุณก็จะเท่ากับว่า เออเขาเรียกว่าอะไรนะ คุณจะมอง คุณจะมองข้ามความหวังดีของคนที่เขาหวังดีกับคุณจริงๆ แต่กลับไปฟังคนที่เข้ามาในลักษณะของการประจบประแจงได้นะคะ ทำอะไรก็ตามเขาบอกว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้จัดว่าดีเรื่องงาน เพียงแต่ว่าต้องมีความ หนักแน่น นะคะ งานอาจจะทำอะไรได้หลายอย่างในเวลาเดียวกัน ทำด้วยความโอบอ้อมอารีเข้าได้กับทุกๆคนนะคะ เป็นจังหวะที่ดีเกี่ยวกับเรื่องงานที่เราสามารถเข้าได้กับทุกคน ศัตรูเราก็เข้าได้ ในภาพเนี่ยคำว่าประคับประคองคุณเห็นไหม แมวให้หนูกินนม หนูเป็นศัตรูกับ หนูกับแมวมันเป็นศัตรูกันน่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี้ยต้องบอกเลยว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูคุณสามารถทำอะไรกับคนที่คุณทำงานร่วมกับคนที่คุณไม่ชอบได้อย่างมีความสุข หรือสามารถทำงานร่วมกับศัตรูได้อย่างมีความสุขด้วยการ รู้จักอบอ้อมอารีประคับประคองไป เพื่อให้เพื่อให้งานของคุณไปได้แบบก้าวกระโดดถ้าคุณไปทำอะไรเอ้ยนี่ศัตรูฉันไม่ร่วมงานด้วย บางครั้งไอ้การที่ไม่ร่วมงานเหมือนปฏิเสธโอกาสที่ดีๆแต่ถ้าจำเป็นต้องร่วมงานถึงแม้จะเป็นศัตรูเราร่วมงานเราคิดแต่ว่าเรามองโฟกัสเรื่องงานที่เราทำ ว่าเอ้ยไอ้งานอันเนี้ยชิ้นเนี้ยถ้าเราทำกับร่วมกับคนเนี้ยมันเฮงมันปังมันดีมากเลย มันก็จำเป็นต้องทำนะบางครั้งบางคนบางครั้งบางทีคนเราต้องรู้จักสวมหน้ากากให้เป็นมันถึงจะก้าวหน้าได้มาดูไพ่ยิปซีเออเดี๋ยวก่อนขอพูดอีกนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องความรักก็บอกว่าความรักสำหรับคนโสดสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเป็นช่วงจังหวะมีเสน่ห์สำหรับชาวราศีธนูใครที่โสดอยู่มีเสน่ห์ใครที่ไม่โสดมีเสน่ห์ไหมมีระวังนะคนไม่โสดจะมีคนเข้ามามันก็เลยกลายเป็นว่า รักสามเศร้าเราสามคนเกิดขึ้นได้ ระวังการถูกยุแย่ ยุแยงต่างๆนานา แล้วจะทำให้เราผิดใจกับคนที่เรารักได้ด้วยเช่นกัน ถ้าไม่มีรักสามเศร้าเกิดขึ้น ก็จะมีเกณฑ์ของการผิดใจกับคนที่คุณรักได้ เพราะว่าคุณจะไปเจอคนยุแย่ ทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ มาดูไพ่ยิปซีจะเตือนอะไรชาวราศีธนูบ้าง ไพ่ใบแรกได้หนึ่งเหรียญ ไพ่ใบที่สองได้ เก้าไม้เท้า ไพ่ใบสุดท้ายได้ ราชาดาบ อ่า เขาบอกว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกผ่านไพ่ยิปซีว่า ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูมีเกณฑ์ของการที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ บางคนก็มีเกณฑ์ของการเริ่มลงทุนอะไรใหม่ๆ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ได้ แต่บางคนก็อาจจะมีการได้เริ่มต้น มีการทาบทามหรือมีการลงมือทำไปบ้างแล้ว เริ่มมีรายได้เข้ามา แต่ยังไม่ไม่มากนักนะคะ เพียงแต่ว่าก้าวไม้เท้าบอกถึงความเครียดของคุณ หรืออาจที่จะตัวคุณเองอาจจะมีศัตรูคู่แข่งค่อนข้างเยอะสักนิดนึง ดังนั้นคนที่จะคิดพึ่งพาหรือว่าช่วยเหลือเราเนี่ย อย่างถ้าเราเกิดเราอาจจะมีคนที่คอยสนับสนุนเราที่เราคิดว่าพอจะพึ่งพาช่วยเหลือได้ ถึงเวลาจริงๆ คนที่จะช่วยเหลือคุณได้ คือตัวคุณเอง เพราะคนที่คุณจะคิดไปเข้าไปขอการความช่วยเหลือหรือพึ่งพาเขาอะเขาให้เขาช่วยคุณได้แค่เพียงเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรแบบจริงจังหรือว่าจริงใจนะคะ ทำให้เราเนี่ยอาจที่จะมีความรู้สึกว่า เครียดทุกข์น้อยอกน้อยใจเกิดขึ้น ดังนั้นบางทีสำหรับบางคนนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกกับ ชาวราศีธนูว่าทำอะไรก็ตาม ต้อง เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องประมาณตนว่าตัวเราเนี่ยมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน มีกำลังที่จะทำมากน้อยแค่ไหน อย่าเขาเรียกว่า อย่าโลภมาก อย่าทำเยอะ จนกระทั่งมันล้นมือ จนกระทั่งทำไม่ทัน จนกระทั่งไม่รู้จะทำอะไรก่อนดี ไม่รู้จะเอาอันหน้าอันหลังอันซ้ายอันขวาก่อนดี มัน มันกลายเป็นว่าจับจดเลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเนี่ยประสบความสำเร็จแต่มันไม่ไม่ที่สุดสักอันหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูเป็นช่วงจังหวะที่ต้องลงไปคุกคีทำงานด้วยตัวเอง อาจจะเหนื่อยหน่อยมีภาวะของความเป็นผู้นำดูมีอำนาจวาสนาบารมี คุณสามารถทำงานร่วมกับลูกน้องได้ หรือคุณอาจที่จะต้องลงมือทำร่วมกับลูกน้อง จะทำมากทำน้อยก็ต้องทำ เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้ลูกน้องทำแต่เพียงผู้เดียวลูกน้องอาจจะทำได้ไม่ตรงตามเวลา ได้ไม่ตรงตามกำหนดที่เรานัดเอาไว้ ลูกน้องอาจจะทำต่อหน้าเราดูเหมือนขยันทำงานแต่เอาจริงพอลับหลังอาจที่จะทำไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีธนูจะทำอะไรก็ตามต้องทำควบคู่กับลูกน้องไปด้วยลูกน้องจะเกรงใจงานของคุณอาจจะเสร็จออกมาได้ตรงตามเวลาเพราะว่าคุณได้ลงมือร่วมร่วมร่วมแรงร่วมใจทำไปด้วยกันแต่ถ้าปล่อยลูกน้องแล้วสั่งสั่งสั่งอย่างเดียวบอกได้เลยว่ามันมันไม่มีโอกาสที่จะสำเร็จได้อย่างที่เราต้องการหรอกเพราะว่าลูกน้องเนี่ยเขาก็ถือว่าเขาทำแค่ ทำเพื่อรับเงินเดือน เขา คนที่ไม่ได้คิดแบบนี้ก็มีนะคนที่คิดว่าทำ ทำงานมีงานทำต้องทำให้เต็มที่เงินเดือนมันคือข้อตกลงที่ตกลงกันไว้แล้วเพราะฉะนั้นน่ะผลงานมันสำคัญกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้านายก็จะมองเห็นความสามารถเราเองบางคนคิดแบบนี้ก็มีแต่บางคนไม่คิดแบบนั้นได้เงินเดือนเท่านี้ทำแค่นี้พอทำทำเท่าที่ได้เงินเดือนเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่มากระตือรือร้นให้เราแต่ถ้าเราอยู่ด้วยเราลงมือทำด้วยควบคุมไปด้วยงานคุณจะสำเร็จ แล้วมันก็จะส่งผลทำให้ มันมีโอกาสที่จะเติบโตมันมีโอกาสที่จะก้าวหน้าก้าวไกลมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นส่วนเรื่องการเงินในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูบางคนมีเกณฑ์ลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆ บางคนมีเรื่องที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยหมดไปเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี้ยเกณฑ์ที่จะมีลาภลอยยังไม่มีนะมีแต่รายจ่ายนะคะมีแต่รายจ่ายแล้วก็ค่อนข้างเยอะซะด้วยอาจจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นให้จ่ายอยู่ตลอดเวลาบางคนลงทุนบางคนเกี่ยวกับเรื่องการดูแลเอาใจใส่บางคนอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆของคนของลูกหลานบริวารหรือบางคนก็อาจจะหมดไปกับเรื่องการเดินทางนะคะหมดไปกับหนี้สินระยะยาวได้ทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นการเงินในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกจึงยังเก็บเงินไม่อยู่นะคะมาดูรามาดูไพ่สำรับต่อไป สำรับสุดท้ายแล้วคือศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะไพ่ใบแรกได้ไพ่ใบที่หกสิบแปด ได้ราศีสิงห์และก็ราศีมิถุนสิงห์ธาตุไฟมิถุนธาตุลมเดี๋ยวเรามาดูกัน มาดูเปิดครบสามใบแล้วมาดูทีเดียวนะคะ ไพ่ใบที่สองได้ราศีสิงห์และก็ราศีธนูสิงห์อีกแล้ว เอ่อไพ่ใบที่ยี่สิบสี่นะราราศีสิงห์และก็ราศีธนู มาดูไพ่ใบสุดท้ายไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่ใบศูนย์เจ็ดได้ราศีเมษและราศีธนูอืมธนูอีกแล้ว อ่ะไพ่ใบแรกได้ไพ่ใบที่หกสิบแปดไพ่ใบที่หกสิบแปดยังบอกถึงการมีเสน่ห์ของชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูอยู่นะแต่มันเป็นเขาบอกว่าใครที่โสดก็อืมโสดใครที่โสดโสดต่อไปก่อนจะดีกว่านะคะคุณอย่าเพิ่งไปตะเกียกตะกาย หาความรักเลยเพราะว่ามันเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันเรื่องความรักซะมากกว่า ถ้าไปโฟกัสเรื่องความรักการเงินของคุณจะไม่ค่อยดีนะ แต่ถ้าคุณโฟกัสเรื่องการเงิน คุณก็จะได้มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังในการหาเงินความรักก็จะไม่ดี มันจะได้อย่างเสียอย่างในช่วงเดือนมิถุนายน นี่ไพ่ใบที่หกสิบแปดบอกถึงราศีราศีสิงห์แล้วก็ราศีมิถุนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน ธาตุไฟกับธาตุลม <coughs> ไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่กลางๆในเรื่องการทำงาน ใครที่มีความขยัน ใครที่มีความกระตือรือร้น ใครที่พัฒนา งานของคุณอยู่ตลอดเวลาให้ดูทันสมัย ให้ดูแบบว่าล้ำหน้ากว่าผู้อื่น บอกได้เลยว่างานของคุณนะมีโอกาสก้าวหน้า มีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ใครที่ทำงานเกี่ยวกับความความเชื่อความศรัทธา ใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านเอ่อความสวยความงาม ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเบื้องเบื้องหลัง ใครที่เป็นนักแสดงนักร้องเอ่อ หรือว่าใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่อง อะไรนะเอ่ออะไรนะ เอ่อ ที่ทำในโลกออนไลน์ต่างๆเออนึกไม่ออกทำอะไรที่เกี่ยวกับในโลกออนไลน์ต่างๆเขาบอกว่าจะดีนะจะพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีงานที่ใช้คำพูดคำจางานที่จะต้องมีการเดินทางหรืองานที่ใช้คำพูดแล้วเสริมความทันสมัยเข้าไปบวกกับการที่เรียกว่าทำงานด้วยลงมือคลุกคลีทำศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่เรากำลังทำให้ดูทันสมัยให้ดูแบบ ดูล้ำกว่าคนอื่นบอกได้เลยว่าก้าวหน้าก้าวไกลแน่นะคะเพียงแต่ว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี้ยการงานของชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูบางคนมีเกณฑ์ของการเดินทางไปต่างประเทศบางคนมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกหรือบางคนก็เข้าไปข้องเกี่ยวกับชาวต่างชาติได้นะคะ ถามว่าดีไหมมันมีทั้งดีและไม่ดีถ้าไม่ถ้าดีดีในที่นี้คือมันหมายถึงว่าถ้าคนถ้าเราทำแบบเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายกับการทำงานจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนดีแน่นอนแต่มันจะมีอุปสรรคติดขัดอยู่บ้างนะคะอุปสรรคติดขัดในที่นี้ที่มันจะเกิดขึ้น <coughs> ขออภัยนะคะ ที่มันจะเกิดขึ้นนั่นก็หมายถึงว่าชาวเอ่อ ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูเนี่ยทำอะไรที่มันก้าวหน้าก้าวไกลหรือทำอะไรที่ดีและเหนือผู้อื่น มันมีคนอิจฉาโดยเฉพาะคนที่เป็นเพศเดียวกันกับคุณแล้วบางทีเขาอาจจะเข้ามาตีซีตีสนิทเข้ามาเป็นทำตัวเหมือนรักคุณแล้วคุณเป็นคนที่แบบพอใครดีด้วยเหมือนเป็นคนต้องการความรักอะพูดง่ายๆพอใครดีด้วยปุ๊บเนี่ยคุณก็จะ หลงเชื่อหรือคอยตามหรือเชื่อเขาเขาอาจจะเข้ามาแทรกแซงงานของคุณเพื่อเข้ามาดูว่าการบริหารงานการจัดงานงานของคุณต่างๆต้องทำยังไงอะไรยังไงแล้วเขาอาจจะเอาไปลอกเลียนแบบคุณได้มันก็จะทำให้เอ่ออย่างเช่นสมมติว่า เราเราทำงานอาชีพนี้อยู่แล้วเขาเข้ามาแทรกแซงเรา แล้วเขาก็ไปตัดราคาเราให้ต่ำกว่า มันก็จะทำให้คุณ drop ลงไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ งานลูกค้าอาจจะถูกเปลี่ยนมือจากมือเราไปอยู่มือคนอื่นได้ ดังนั้นต้องระมัดระวังอย่าไว้วางใจใคร ให้รู้ ให้รู้ความลับของเราไปสมดทุกเรื่อง ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่ยี่สิบสี่ได้ราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูเป็นไพ่ที่ดีนะ ดีเกี่ยวกับเรื่องด้านหน้าที่การงานต้องทำงานด้วยความ เอ่อ ขยันซื่อสัตย์อดทน เป็นคนที่จะต้อง ลงไปเหนื่อยลงไปคุกคีทำงานด้วยตัวเองถึงจะดี ใช้วิชาความรู้สติปัญญาที่เรามีความเฉลียวฉลาด เสริมเพิ่มเติมเข้าไป จะทำให้งานของคุณมีโอกาสที่จะก้าวหน้า แล้วสิ่งที่สำคัญเลย มันจะต้องทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าใครก็ตามทำอะไรควรมีเป้าหมายในการทำเป้าหมายที่ว่ามันจะสั้นหรือมันจะเร็ว มันขึ้นอยู่กับคนในแต่ละคนที่จะตั้งเป้าหมายอย่างมาดามเนี่ยเคยตั้งเป้าหมายตั้งแต่สมัย ลูกเพิ่งจะคนเล็กเก้าขวบคนโตสิบสองขวบ แล้วเราต้องเป็น single mom ในตอนนั้นเพราะให้แฟนไปบวช เนื่องจากว่าถ้าไม่บวชก็จะต้องจากกันแบบไม่ได้เจอหน้า แต่ถ้าไปบวชเราก็ยังได้เจอกัน เพราะตายจากทางโลกไปเกิดทางธรรม มันก็เลยทำให้เราต้องเป็น single mom ในตอนนั้น แล้วพอแฟนไปบวชเนี่ย บวชวัดหลวงอ่ะเขาส่งไปเรียน ส่งไปเรียนที่ต่างจังหวัด หกปีถึงจะได้เข้ากรุงเทพก็เรียกว่าแทบไม่ได้เจอหน้ากันเลย เขาจะต้องไปเรียนท่านต้องไปเรียนให้ได้ประโยคห้าก่อน ถึงจะเข้ากรุงเทพได้ ท่านก็พยายามเรียน ให้เรียนตั้งแต่นวกะ ยันกระทั่งได้ประโยคห้าใช้เวลาแค่เพียงหกปีนะคะ คือสอบปีละสองขั้นสองขั้นสองขั้น จนกระทั่งได้เข้ากรุงเทพ แต่ในหกปีนั้นนะมาดามอะ โคตรเหนื่อยเลย เพราะว่างานเนี่ยเคยทำด้วยกันสองคนช่วยกันทำกลายเป็นว่า เราต้องทั้งวางแผนงานทั้งลงมือทำด้วยตัวเอง แล้วขายของคนเดียวสี่แผง แล้วในสี่แผงของไม่เหมือนกันสักอย่าง ต้องวิ่งลอกขายคนเดียวลูกไปโรงเรียน เพื่อหาเงินอันเนี้ยแต่ตั้งเป้าเอาไว้ ฉันเหนื่อยฉันคุกคีฉันลงมือทำด้วยตัวเองนี่ไงเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย อันนี้มาดามไม่ได้เกิดราศีธนูนะ พูดยกตัวอย่างให้ฟังสำหรับชาวราศีธนูว่าคนเราอะถ้าทำแล้วคิดมีเป้าหมาย มาดามมีเป้าหมายที่ว่าลูกเรียนจบเมื่อไหร่จะไม่ทำแบบนี้ ขอเหนื่อยแค่ตอนที่ลูกยังต้องเรียน เพื่อส่งลูกให้มีอนาคต เมื่อลูกมีอนาคตที่ดีลูกเห็นเราทุกเช้าว่าเราเหนื่อย เพราะลูกต้องตื่นตีสี่มาช่วยมาดามทุกเช้า เสร็จแล้วหกโมงไปอาบน้ำแต่งตัวเจ็ดโมงไปโรงเรียน มาดามก็จะฝากร้านให้น้องดูแป๊บหนึ่งแล้วก็ขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนทำแบบนี้ทุกวันจนกระทั่งขับรถไปส่งไม่ไหว ให้ค่าแท็กซี่ลูกแล้วให้ลูก คนโตพาน้องคนเล็กขึ้นแท็กซี่ไปโรงเรียนเช้า ให้ค่าแท็กซี่ไปเย็นให้ค่าแท็กซี่กลับ เพราะเราไม่มีเวลาที่จะขับรถไปส่งแล้ว เนี่ย แต่ตั้งเป้าพอลูกเรียนจบปุ๊บเนี่ยมาดาม ลูกบอกเองเลย ไม่ใช่มาดามเป็นคนนั้นนะลูกจะเห็นความยากลำบากของเราแล้วมาดามจะพูดเสมอว่า เอ็นเข้ามหาลัยติดยังไม่ได้ไม่ถือว่าเป็นคนเก่ง เรียนจบรับปริญญาก็ยังไม่ถือว่าเป็นคนเก่ง ถ้าเก่งจริง เธอเรียนจบเธอต้องมีงานทำไม่มาเกาะพ่อแม่กิน นั่นถึงจะเป็นคนเก่ง นั่นถึงจะเป็นเด็กดี ลูกมาดามอ่ะเรียนอีก ปีสุดท้ายอ่ะปีสี่อ่ะเหลืออีกเทอมสุดท้ายเนี่ยได้งานก่อน เขาก็ไปคุยกับมหาลัยว่า ผมได้งานแล้ว ขอไม่มาเรียนได้ไหมครับ ขอมาสอบอย่างเดียว เหลือวิทยานิพนธ์อย่างเดียว มหาลัยเห็นว่าได้งานแล้วเขาอนุญาต ลูกมาดามทำงานตั้งแต่เรียนปีสี่จนกระทั่งทุกวันนี้ วันที่เขาได้ทำงานปุ๊บเนี่ย สามเดือนผ่านไปเขาโทรมาเลย แม่เลิกขายของ มันเหนื่อยมากขนาดเนี้ย เดี๋ยวให้เงินเดือนใช้ จากวันนั้นเนี่ยจนถึงวันนี้มาดามก็สบายมาตลอด เพราะเรามีเป้าหมาย เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู คุณทำอะไรคุณตั้งเป้าหมาย คุณทำอะไรต้องลงไปคุกคีตัวเองด้วยตัวของคุณเอง มาดามก็ทำงานคุกคีด้วยตัวของเราเอง แต่ตั้งเป้าเอาไว้ งานในแต่ละคนมันมีความเหนื่อยความยากความลำบากไม่เหมือนกัน วิถีชีวิตวาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนลำบากลำบาก บางคนเนี่ย คนมองงานโคตรสบายเลย แต่เขาคิดว่าเขาลำบากไง เขาใช้สมองไม่ต้องลงแรง แต่มาดามเนี่ยใช้ทั้งสมองและลงแรง แต่ตั้งเป้าเอาไว้ ถึงตอนเนี้ยคิดไว้เลย ฉันยอมลำบากตอนฉันมีแรง เมื่อไหร่ที่ฉันแก่ตัวฉันต้องสบาย แล้วก็ได้สบายจริงๆ คุณลองทำดู แล้วคุณตั้งเป้าไว้ แล้วคุณจะต้องฮึดสู้ในตอนที่มีแรงนะ คุณจะไปถึงเป้าหมายอย่าง สะดวกและก็ได้รับความสุขสะดวกสบายด้วย ไปสุดท้าย ศูนย์เจ็ด เกี่ยวกับเรื่องงานดีมากๆ สำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู เขาบอกงานถึงแม้จะมีอุปสรรคติดขัดอยู่บ้าง งานเก่าที่เคยทำและพับเก็บเอาไว้จะได้ถูกขุดคุยเอาขึ้นมาทำ ราศีเมษและราศีธนูบอกถึงการที่เรียกว่าทำงานด้วยความขยันอดทน แล้วก็เป็นคนมีอีโก้สูง ใครทำได้ฉันก็ต้องทำได้ ทำงานมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังและสามารถบรรลุเป้าหมายได้ เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงบอกว่าการงานโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีธนู การเงินอาจจะไม่โดดเด่นเท่าการงาน แต่ในเมื่อถ้าการงานโดดเด่นเงินคุณไม่ขาดมือแน่นอน เพียงแต่ว่าคุณอาจที่จะมองยังไม่เห็นเนื้อเงินที่มันเข้ามา คุณอาจจะมีเกณฑ์ของการลงทุนเพิ่มเติม เพื่อมีการเติบโตขยับขยายธุรกิจที่คุณทำ หรืออาจที่จะ อาจจะขยายสาขาต่างๆ มีสาขาเพิ่มมากมาย เกิดขึ้นได้ด้วยสำหรับบางคน หรือบางคนอาจจะมีหนี้สินระยะยาว ที่ทำให้คุณไม่ต้องมามาเครียดภาวะหนี้สินระยะยาวได้ เพราะการงานของคุณดีขึ้นมา หนี้สินระยะยาวของคุณก็มีโอกาสเบาบางลงได้ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ ถือว่าแข็งแรงดี วัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานจัดว่าแข็งแรงดี ใครที่อายุ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว ควรหมั่นตรวจสุขภาพ ระวังโรคที่มาจากกรรมพันธุ์ เบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็ง โรคเกี่ยวกับระบบระบบประสาททุกส่วนในร่างกาย บางคนก็อาจจะจอประสาทตา บางคนก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการอดหลับอดนอนแล้วเป็นเอ่ออัลไซเมอร์ได้ เป็นภูมิแพ้ ผิวหนังแบบรักษาไม่หายได้ เป็นแบบเรื้อรัง เป็นภูมิแพ้เป็นพิษ เป็นแพ้ภูมิตัวเองเหมือนแบบโรคพุ่มพวง อันเนี้ยมาจากสาเหตุไม่ได้รับไม่ได้หลับไม่ได้นอนพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ระวังการเป็นอัลไซเมอร์ ระวังการเป็นพาร์กินสันนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูแล้วค่ะ ใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่สามสำรับ ไพ่ยิปซี ไพ่ออราเคิล ไพ่โคโคโรโนะ ศาสตร์ญี่ปุ่น ศาสตร์ที่มีหนึ่งเดียวในโลก เป็นศาสตร์ที่มาดามคิดค้นขึ้นเอง หรือแม้กระทั่งศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนนะคะ ทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียนกันได้ ใครที่สนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่โคโคโรโนะ มาดามกำลังจะเปิดสอนคอร์สพิเศษสอนแบบวันเดียวจบ ที่โรงแรมเมเบิลตรงถนนศรีนครินทร์ติดกับถนนบางนาตราดกม สี่จุดห้า นะคะ นั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมา ลงที่สถานีวัดศรีเอี่ยมมองไปฝั่งตรงกันข้ามกับ เอ่อ วัดศรีเอี่ยม คุณก็จะเห็นโรงแรมเมเบิลแล้วค่ะ เอ่อ ใครที่สนใจเรียนทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาจองค่าเรียนกันได้ เริ่มสอนเดือน กรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์ อาจจะเป็นช่วงต้นเดือนกรกฎาหรือปลายเดือนกรกฎาก็ได้ ยังไม่ได้จองโรงแรม ยังไม่กำหนดวันที่แน่นอน แต่จะสอนไม่เสาร์ก็อาทิตย์ เพื่อที่คนทำงานจะได้ลงเรียนได้ ค่าเรียน หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีอาหารกลางวันฟรี มีอาหารช่วงเบรกให้ มีเอ่อ ตำราให้ฟรี มีไพ่ให้ฟรี และก็ยังมีเอ่อ มีตำราให้ มีไพ่ให้ มีอาหารช่วงช่วงเบรกนะคะ ให้มีอาหารกลางวันให้ และเรียนจบแล้วมีใบประกาศให้ฟรี ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ใครที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆอยากจะมาลงเรียนคุณก็สามารถมาได้ เพราะว่าเริ่มสอน เก้าโมงเช้าเลิก ห้าโมงเย็น คุณสามารถมาเช้าแล้วเย็นกลับได้ นั่งเครื่องมาลงที่สถานสนามบินสุวรรณภูมิ นั่งแอร์พอร์ตลิงก์มาลงสถานีหัวหมาก จากสถานีหัวหมากเดินออกมาขึ้นสายสีเหลืองนะคะ ไปวัดศรีเอี่ยม ไปลงที่สถานีวัดศรีเอี่ยม มองไปฝั่งตรงกันข้าม จะเดินข้ามถนนไปก็อาจจะอันตรายสักนิดนึง เพราะมันกว้างอยู่ คุณก็นั่งมอเตอร์ไซค์วินตรงตรงสถานีวัดศรีเอี่ยม มีมอเตอร์ไซค์วิน นั่งไปประมาณ สิบ บาท หรือไม่ก็ สิบห้า บาท ประมาณนี้ ไม่น่าเกิน สิบห้า สิบ บาทก็นะ เพราะมันก็มองเห็นนะ นิดเดียวเองนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินข้ามไกล จบคำพยากรณ์แล้วใครที่สนใจอยากจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวหรือใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสาร การแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทาน และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ